สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน อันนี้นะคะเป็นแนวข้อสอบวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ข้อหนึ่ง ข้อใดไม่ใช่วัฒนธรรมการพูดของคนไทย กอไก่ การพูดจาสุภาพ ขอไข่ พูดด้วยถ้อยคำไพเราะ คอควาย พูดเสียงดังโวยวาย ข้อไหนลูก อันไหนไม่ใช่นะ คอควาย ไม่พูดเสียงดังโวยวายนะคะ เวลาพูดเราต้องพูดเบาๆ แล้วก็ พูดด้วยถ้อยคำสุภาพ ถ้อยคำไพเราะนะ ข้อสอง ข้อใดไม่ใช่การละเล่นของคนไทย กอไก่หมากเก็บ ขอไข่ลิงชิงบอล คอควายรีรีข้าวสาร ตอบว่าข้อ ขอไข่ ลิงชิงบอลไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่การละเล่นของคนไทยนะคะ ข้อสาม การใช้คำพูดในข้อใดเหมาะสมที่สุด กอไก่ กล่าวคำขอบคุณเมื่อเดินชนเพื่อนล้ม ขอไข่ กล่าวคำขอโทษเมื่อทำของเพื่อนตก คอควาย กล่าวขอบใจเมื่อคุณป้าหยิบของให้ อ่า ชนเพื่อนล้มนะคะ ขอบคุณได้ไหม ไม่ได้นะคะ ต้องขอโทษนะ อันนี้ไม่ใช่นะ ต่อมา กล่าวขอโทษเมื่อทำของเพื่อนตก อ่า อันนี้ใช่หรือเปล่า อันนี้น่าจะใช่นะคะ ต่อมากล่าวขอบใจเมื่อคุณป้าหยิบของให้ ขอบใจใช้กับ คนที่มีอายุมากกว่าได้ไหมคะ ไม่ได้นะ ขอบใจต้องใช้กับเพื่อนรุ่นเดียวกันนะคะ แต่ถ้าเป็นคุณป้าต้องพูดว่าอะไรคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ โอเค ตอบข้อขอไข่นะคะ การใช้คำพูดที่เหมาะสม ข้อสี่ ข้อใดควรเป็นคำพูดที่ใช้เป็นคำลงท้ายประโยค กอไก่ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ ขอไข่ ไงจ๊ะ สุดยอด คอควาย ฮะ จ้ะ ข้อไหนเอ่ย คำลงท้ายที่เหมาะสมก็คือข้อกอไก่ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ ข้อห้า เราสามารถทำประโยชน์ให้แก่ท้องถิ่นได้อย่างไร กอไก่ ช่วยกันดูแลบ้านให้สวยงาม ขอไข่ ช่วยกันปลูกต้นไม้ในบ้าน คอควาย ดูแลรักษาความสะอาดในชุมชน อ่า ทำประโยชน์ให้แก่ท้องถิ่นนะคะ ท้องถิ่นก็คือ ท้องถิ่นก็คือชุมชนของเรา แสดงว่าต้อง คอควาย ช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดในชุมชนนะ ข้อหก การกระทำใดถือว่าเกิดประโยชน์แก่สังคม สังคมนะคะ กอไก่ช่วยเพื่อนทำการบ้าน ขอไข่ดูต้นทางเพื่อนเขียนกำแพง คอควายช่วยเก็บขยะในแม่น้ำลำคลอง อ่า ตอบข้อคอควายนะลูก เป็นประโยชน์นะคะ เป็นประโยชน์แก่สังคมนะ ข้อเจ็ด ข้อใดไม่ใช่ภูมิปัญญาไทยในการถนอมอาหาร กอไก่การทำไข่เค็ม ขอไข่การทำเนื้อเค็ม คอควายการแช่ในห้องเย็น การทำไข่เค็มก็คือใช่นะคะ การทำเนื้อเค็มเอาไปตากต่างๆเนี้ยก็ใช่นะ เป็นภูมิปัญญาไทย ส่วนการแช่ในห้องเย็นอันนี้เป็นสมัยใหม่แล้วนะคะ อันนี้ไม่ใช่นะ อ่า โอเค ตอบข้อคอควาย การแช่ในห้องเย็นนะคะ ข้อแปด การทอผ้าไหมเรานำเส้นใยมาจากไหน กอไก่ใบไม้ ขอไข่เปลือกไม้ คอควายตัวไหม เอามาจากไหนลูก เส้นใย เส้นใยที่ได้ ได้มาจากคอควายตัวไหมนั่นเอง ตัวไหมนะ ข้อเก้า ข้อใดไม่ถือว่าเป็นภูมิปัญญาไทย กอไก่ การนำไม้ไผ่มาทำแคร่ ขอไข่ การทอผ้าไหม คอควาย การซ่อมรถจักรยานยนต์ อ่า ภูมิปัญญาไทยนะ ข้อกอไก่ทำแคร่ใช่ ข้อขอไข่การทอผ้าไหม อ่ะ อันนี้ใช่ ซ่อมรถจักรยานยนต์ใช่ไหม อันนี้เป็นยุคใหม่แล้ว อันนี้ไม่ใช่นะคะ คอควาย การซ่อมรถจักรยานยนต์ไม่ใช่นะลูกนะ ไม่ถือว่าเป็นภูมิปัญญาไทยนะคะ ข้อสิบ ข้อใดถือว่าเป็นภูมิปัญญาไทยในการรักษาโรค กอไก่ใช้วัคซีนป้องกันโรค ขอไข่การใช้ยาสมุนไพร คอควายการผ่าตัด ใช้อะไรเอ่ย ภูมิปัญญาไทย เมื่อก่อนเราไม่มีเครื่องมือเครื่องใช้การแพทย์ที่ทันสมัยเราใช้อะไรคะ ใช้ยาสมุนไพร อ่า เป็นภูมิปัญญาไทยนะคะ ที่ใช้กันมาอย่างต่อเนื่องนะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ แนวข้อสอบประวัติศาสตร์ สิบ ข้อ สิบ คะแนนค่ะ ขอบคุณค่ะ